เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยทำเกี๊ยวซ่ากินเพียบเลยละจิ
ดีจังเลยนะครับโห ฮะ
ฮะ
ทุกคน
ทำอะไรกันเหรอจิ
อ้าวมาแม่จิคูจิปะจิ
คือว่า
นี่พวกเรากำลังตัดสินใจกันว่าใครจะเล่นเครื่องดนตรีชนิดไหนกันบ้างอะ
อย่างนั้นเหรอจิ
ワクワクでいっぱいどんな問題たまたまいろんな夢を叶えにさ行こうよ。ドキドキがいっぱいどんどん今度たま一緒に一歩踏み出そう。そうだよ君らしいじゃ何も始まんない。手をつないであの空に。
ตอนแกะมันออกมาสิจังหวะของหัวใจ
ถ้างั้นตอนนี้ทุกคนก็เลือกหน้าที่กันได้แล้วดิครับ
เริ่มที่ฉันเล่นเปียโนนะ
ส่วนฉันก็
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 กีตาร์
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 กีตาร์มันจะไม่เยอะไปไหนหรอครับ
ถ้าเล่นเป็นวงก็น่าจะมีเครื่องดนตรีหลากหลายกว่านี้ครับ
ก็แหมถ้าเล่นเป็นวงแล้ว
คนที่โดดเด่นที่สุด
ก็ต้องเป็นมือกีตาร์นี่นา
แต่ว่ามีเปียโนแค่ตัวเดียว
ยังไงกีตาร์ก็เยอะไปอยู่ดีละจิ
น่าน่ะสินะ ถ้าทุกคนแบ่งตำแหน่งกันลงตัวมันก็ดีนะสินะจ๊ะ
มีจดหมายมาส่งครับ
อ๋ออะไรกันนะอ๋อค่ะ
นี่ครับ
โอ้ขอบคุณมากนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับ
เอ๊ะจดหมายนี่จากใครเหรอคะ อ๋อจากป้าป๋าเหรอพ่อของ
เปียนิจิ
ว่าไงเปียโนจิที่น่ารักของพ่อสบายดีไหมตอนนี้ทางนั้นคงกำลังปิดเทอมอยู่ใช่หรือเปล่าล่ะไม่แวะมาเที่ยวเยี่ยมเพื่อนที่เมโลดี้แลนด์บ้างเหรอลูกจากป้าป้าเปียโนจินะคะ
คุณพ่อของเปียนิจิอยู่ที่เมโลดี้แลนด์เหรอครับ
ทำงานอยู่ที่นู่นตลอดเลยเมโลดี้แลนด์งั้นเหรอ
คิดถึงจังเลยครับ
นั่นสิจิ
พวกมาเมจิเคยไปที่นั่นแล้วนี่
ดีจังเลยนะ
พวกเราก็อยากมีโอกาสไปสักครั้งจังเลย
งั้นพวกเราก็ไปทั้งหมดนี่
เอ๊ะ ได้เหรอ
แน่นอนสิถ้าเราได้ไปเมโลดี้แลนด์กันทุกคนแล้วก็วงของเราจะต้องมีพลังมากขึ้นแน่ๆ
ยานอวกาศของฮิเมะสเปซจีเนี่ยสุดยอดทุกครั้งเลยนะครับ
แป๊บเดียวก็มองไม่เห็นดรีมทาวน์แล้วล่ะ
จริงสิเปนิจิ ว่าแต่คุณพ่อของเปนิจิทำงานอะไรอยู่ที่เมโลดี้แลนด์อย่างนั้นเหรอ
เป็นหมอลามั้ง
เป็นหมองั้นเหรอเป็นหมอรักษาอะไรเหรอฮะ
หรือว่าจะเป็นหมอพันธุ์
<laughs> ที่จริงแล้วก็เป็นหมอรักษาเครื่องดนตรีต่างหาก
หมอรักษา
เครื่องดนตรีเหรอ ก็ที่จริงแล้วงานหลักเป็นช่างจูน
ช่างปูนงั้นเหรอจิ
ช่างจูนต่างหากไม่ใช่ช่างปูนงั้นก็หมายความว่าเป็นปรมาจารย์ทางด้านเปียโนเลยดีใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แค่เปียโนอย่างเดียวนะถ้ามีใครไว้วานแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีประเภทไหนก็ทราบได้หมด
สุดยอดเลย
เป็นหมอรักษาเครื่องดนตรีอย่างนั้นเหรองั้นก็ต้องรักษาเสียงของผมได้เหมือนกันนะดิครับ
หมายถึงเสียงเพี้ยนงั้นเหรอมาไม่เจียเหรอ
ครับใช่ครับ
โอ้ยจริงเหรอเนี่ย
แต่ว่าที่จริงคนเราเสียงก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนี่นาฉันว่าที่จริงไม่เห็นจะต้องซีเรียสเลย
นั่นน่ะสินะอีกอย่างเวลาผ่านไปธรรมชาติก็จะเป็นตัวเยียวยาทุกอย่างเอง
ฮะจริงเหรอครับจริงเหรอ
นี่ไหนลองร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เอ๊ะ
แต่ว่า
ฉันเองก็อยากได้ยินเหมือนกัน
อุ้ยมันจะดีเหรอครับ
อย่าดีกว่า
งั้นลองนิดนึงก็ได้ครับ
อย่า
ไม่นะ
ไม่เอา
นี่
ตายแล้วหนักกว่าที่คิดเยอะเลย
ทำอะไรสักอย่างสิ
แล้วจะให้ทำยังไงล่ะ
กลับสู่ภาวะปกติ
เอ้ยก็ยังชั่วหน่อยเอ้ยจะเมื่อไหร่กัน
เฮ้ยตกใจหมดเลย
เออนั่นสิจิ
ขอโทษนะครับ เป็นเพราะผมแท้ๆเลย
ไม่เลยจ้ะที่จริงเครื่องยนต์มันไม่ค่อยดีอยู่แล้วไม่ใช่ความผิดของมาเมจิเลยคนที่ผิดคือฉันต่างหากฉันเองเป็นคนผิด
ว่าแต่ที่นี่มันที่ไหนล่ะเนี่ย
แม่ ลงจอดได้สุดยอดมากเลยนะยิ่งกว่าฉากรักกลางสนามรบซะอีก
ป้าป๋า
อืม
นั้นที่นี่ก็คือ
เม
เมโลดี้แลนด์
เหรอ ดีจังเลย
<laughs> ขอต้อนรับเข้าสู่เมโลดี้แลนด์จ้ะสาวๆที่น่ารักทั้งหลายฉันเองก็คือปะปะเนนิจิสุดหล่อยินดีที่ได้รู้จักนะ
ชมตัวเองว่าหล่อด้วยเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อเลย
เอาล่ะนะทุกคนเข้ามาข้างในก่อนสิ
ค่ะ
อืม อืม
นี่เมื่อกี้เสียงอะไรนะ
นี่ตกใจหมดเลย
<laughs> ลูกสาวฉันเปียนิจิพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่บ้านนะ
ว่าไงนะ
ฉันนึกว่าคุณยังโสดซะอีก
อ้าว นี่ฉันไม่ได้บอกพวกเธออย่างนั้นเหรอเนี่ยแม่
งั้นฉันไม่อยู่ขัดจังหวะพ่อลูกดีกว่าไปก่อนนะ
งั้นพวกเรากลับก่อนแล้วนะ
งั้นฝากซ่อมให้ด้วยนะ
<laughs> แม่วางใจสุดหล่อคนนี้ได้เลย
ป้าป๋ากลายเป็นคนเจ้าชู้แบบนี้อีกแล้วเหรอเอ๊ะเฮ้ย
หืม
ช่างเถอะฉันจะพาไปดูห้องของฉันดีกว่านะ
เออจ้าช้าก่อนนะอย่าเพิ่งจะดีกว่านะลูกนะตอนนี้ยังเข้าห้องนั้นไม่ได้หรอกนะจ๊ะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> เออคือว่า
อย่าบอกนะว่ามีใครอยู่ในนั้นนะ
เออ <laughs> แม่เป็นเด็กน้อยที่น่ารักมากเลยก็ว่าได้ล่ะนะ
ไอ้ตายเถอะเฮ้ย ฮะ เปียโน
ในตอนนี้เนี่ยพ่อต้องเอาเจ้าเด็กน้อยน่ารักเนี่ยมาอยู่ในนี้สักพักหนึ่งนะพ่อยังซ่อมมันไม่ได้เลยแต่ว่ามันน่ารักมากเลยใช่ไหมล่ะลูกนะมันน่ารักจริงๆนะ
หรือว่าสองคนเมื่อกี้เอามันมาซ่อมให้ใช่ไหมครับ
ขอ
<laughs>
พอเลยก็ถ้าซ่อมไม่ได้ก็อย่าไปรับปากใครว่าซ่อมได้ทุกอย่างสิครับ
เออ เออ <laughs> จะดูหน่อยไหมล่ะบรรดาเด็กๆที่น่ารักในบ้านฉันน่ะ
โอ้
โอ้โห
สุดยอด มีแต่เครื่องดนตรีเต็มไปหมดเลย
มีเครื่องดนตรีที่ไม่เคยเห็นด้วยล่ะ อันนี้ก็ดูเก่าแก่มากเลยละจิ
มีแต่พวกเด็กๆน่ารักน่ารักเต็มบ้านแบบนี้เล่นเอาหัวหมุนเหมือนกันเลยนะ
ก็อย่ารับงานให้มันเยอะมากนะสิคะป้าป๋าก็
ก็ถ้าไม่รับเด็กๆพวกนี้ก็น่าสงสารแย่เลยนะสินะ
โถ่
อ้าว อ๋อครับครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
อืม
ช่วยดูอาการให้น้องสาวผมหน่อยสิครับเสียงเขาฟังแปลกๆครับ
โอ้โอนี่ท่าทางไม่ค่อยดีเลยนะเข้ามาก่อนสิเข้ามาก่อนนะ
ขออนุญาตนะครับ
อะไรอ่ะ
อ๋อ
ริคุรุจิเป็นอะไรงั้นเหรอ
เอานี่เพื่อนๆที่ Dream School นี่นะ เออ รินคุรุจิก็เกิดที่เมโลดี้แลนด์เหมือนกันเหรอ ใช่แล้วล่ะ วันหยุดนะฉันก็จะกลับมาเยี่ยมบ้านนะ และอีกอย่างฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าอาจารย์ที่ฉันนับถือเป็นคุณพ่อของเปียนิจิเขาอะ
เอาละเรียบร้อยแล้วล่ะ
โอ้ยดีจังเลยครับ เสียงกลับมาไพเราะเหมือนเดิมแล้ว
อาจารย์ขอบคุณนะคะ
ว้า
ว้า วเพราะจังเลย ฟังแล้วรู้สึกสบายท้องมากเลยละจิ
เรื่องจูนเสียงในเมโลดี้แลนด์ต้องยกให้อาจารย์เป็นที่หนึ่งเลย
แม่ชมแบบนี้ฉันก็ขวยเขินแย่เลย
สุดยอดไปเลยนะครับ โอ้โห
แต่ว่าเมื่อกี้เสียงของน้องชายเธอก็ตกไปนิดหนึ่งนะ
อ๋อไม่เห็นรู้สึกเลยนะครับ
นั่นน่ะสิยิ่งฟังดูแล้วก็ยังเพราะอยู่เลย ป๊าป๋าแค่เสียงที่เพี้ยนไปแค่นิดเดียวก็ฟังออกหมดเลยเหรอคะ
สุดยอดเลยจิ
สุดยอดเลย
<laughs> เรียกว่าเป็นพรสวรรค์ก็ว่าได้นะทุกคน
หลงตัวเองอีกแล้ว
เอ๊ะ
<laughs>
เออ แล้วถ้าไงแล้วเดี๋ยวฉันดูให้อีกทีก็แล้วกัน
ขอบคุณครับอาจารย์
พ่อคงยังยุ่งตรงนี้อีกสักพักหนึ่งนะเปียนิจิ พาทุกคนไปเดินเที่ยวในเมืองก่อนก็ได้นะจ๊ะ
นั่นน่ะสินะงั้นรีคุริจิแล้วเจอกันที่ดรีมสคูลนะ
ได้เลยครับผม
งั้นไปก่อนนะไป
งั้นไป
ไปก่อนนะ
ก่อนนะ
ก่อนนะ
ครับ
คะ
ครับ
จิ คึกคักน่าดูเลยเนาะ
นั่นสิ โอ้โห มีแต่เครื่องดนตรีเต็มไปหมดเลย
ก็เป็นเพราะว่าใกล้จะมีงานเมโลดี้เฟสต้าคนเลยยิ่งคึกคัก
เมโลดี้เฟสต้างั้นเหรอครับ
เป็นงานเทศกาลที่มีเพียงปีละครั้งเอง
โอ้ยน่าสนุกจังเลยนะครับ
ใช่
กลิ่นหอมจังเลยจิ ออกมาจากร้านนั่นไงล่ะจิ
คุจิปัจจิเนี่ยสนเรื่องของกินมากกว่าเรื่องดนตรีครับ
ก็ดูเป็นคุจิปาจินี่นา ว่าแต่ พอได้เห็นทุกคนเล่นดนตรีแล้ว ก็รู้สึกอยากเล่นสมาร์ทเปียโนขึ้นมาแล้วล่ะ
งั้นก็มาลองเล่นกันเลยสิ
แต่ว่า เราเพิ่งจะเริ่มเล่นกันเองนะ
ไม่เป็นไรหรอกแค่เล่นให้สนุกนะแค่นี้ก็พอแล้วล่ะ
งั้นก็ลองเล่นดูไหมล่ะ
อ้าว อะไรนะ one two one two three four สนุกจังเลย
กีตาร์สุดยอดไปเลย
โอ้โห โอ้ย
ฮะเสียงนี่มัน
อ๋อ กลองงั้นเหรอ
ฮะทุกคนเล่นดนตรีต่อไปเรื่อยๆนะ ต่อ
ทำไมรู้สึกดีจังเลย
ฟังเสียงกลองแล้วรู้สึกก็เพราะมากเลย <laughs> สุดยอด เย้
เย้
สนุกมากเลย
เอ๊ะว่าแต่ว่าเสียงกลองเมื่อกี้นี่มันอะ
ผมเองครับ
ฮะ
ตุ้งตุ้ง
ว่าแล้วเชียว
เปียนิจิ
ไทโกจิ เด็กคนนี้ก็คือฉันขอแนะนำนี่คือไทโกจิเป็นเพื่อนธรรมะของฉัน
ยินดีที่ได้รู้จักครับ ยินดีต้อนรับสู่เมโลดี้แลนด์ครับตุ้ง
เสียงกลองก้องกังวานเหมือนเสียงจากฮอทดอกนี่เลยนะครับจิ จังหวะเมื่อกี้ฟังแล้วรู้สึกดีมากๆเลยล่ะ
ใช่แค่มีเสียงกลองดนตรีก็ฟังดูเพราะมากขึ้นเยอะเลย
จริงสิไทโกจิเธอสนใจมาเป็นมือกลองให้วงของฉันหรือเปล่าล่ะเอามา
ก็น่าสนใจอยู่นะครับแต่ว่าผมต้องอยู่แต่ในเมโลดี้แลนด์เท่านั้นครับ
นั่นน่ะสิเนาะ
น่าเสียดายจังเลย
โหที่จริงถ้ามีกลองเพิ่มเข้ามาแล้วก็มันจะช่วยเสียงดนตรีอื่นๆฟังดูมีอานุภาพมากขึ้นมากเลยครับใช่ไหมครับพี่แม่สเมจิ
มีอานุภาพเหรอ
วันนี้นะเธอดูมีอานุภาพมากเลยนะฮิเมสเปจิ
อ๋อฉัน ทนไม่ไหวแล้ว
เป็นไรเปล่าครับพี่เมสเปจิหน้าแดงหมดแล้วนะครับ มีไข้เปล่าครับ
มาเมจิเอามือแตะหน้าผากเราด้วยว้ายตื่นเต้นจนเก็บมือไม้ไม่อยู่แล้วทำไงดีอะ
เฮ้ย ตุ้ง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 
ไทโกจิ
จังหวะที่ทรงพลังขนาดนี้เป็นจังหวะที่เร่าร้อนมากๆเลยถือเป็นคนที่เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ในการตีกลองอย่างไม่น่าเชื่อเธอคนนั้นแหละตุ้ง
เอ๊ะ
เอ้ยฉันน่ะเหรอ
โอ้จะว่าไปเป็นฮิเมสเปจิก็ดีเหมือนกันนะครับ
เอ๊ะจริงเหรอ ถ้าอย่างนั้น ลองดูก็ได้
แล้วกว่านี้อีกดีตุ้ง
แบบนี้เหรอ
คราวนี้เร็วเกินไปแล้วตุ้ง
โอ้ยทำไมมันยากจังเลย
ตีให้ตรงจังหวะหน่อยดิตุ้ง
ตุ้ง ตุ้งเอ้ยไม่ได้ฉันคงตีกลองไม่ได้หรอก
นี่ไทโกจิจู่ๆจะให้เล่นได้คงยากไปหน่อยละมั้ง
แต่ว่าถ้าแค่จับจังหวะให้ได้แค่นั้นดนตรีกับมือก็จะสัมพันธ์กันได้เองนะครับตุ้ง
โอ้ยผมนึกออกแล้วละจิว่าอะไรจะช่วยได้แต่ต้องกลับไปที่บ้านของป้าป้าเปียนิจิซะก่อนนะจิ
คุจิปัจิ
ฮะผมไปด้วยครับ
อ๋อมาเมจิด้วยเหรอ
งั้นขอตัวก่อนนะครับ
แล้วเจอกันนะจิ ถ้าสองคนนั้นจะทำอะไรกันนะ
เพราะเป็นฉันแท้ๆเป็นเพราะฉันตีกลองไม่ได้เรื่องทั้งโคจิปาจิกับมาเมจิเลยถอดใจกลับบ้านไปเลย
ไม่ใช่อย่างนั้นเสียหน่อยนึง
เป็นเพราะฉัน เป็นเพราะฉันเอง
ฉันว่าเราพักดื่มน้ำอะไรกันสักหน่อยดีกว่านะ เดี๋ยวมานะ
เดี๋ยวพวกฉันจะไปซื้อน้ำมาให้ อย่างที่ฉันบอกจริงด้วยอะทั้งยูเมเมจิและพิลาริจิก็ถอดใจเพราะฉัน
ไม่ใช่หรอกนะไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกนะ
เอาแล้วนะ โดริคาวะ การ์ดหัวใจ
โดริคาวะการ์ด item
ใส่ข้อมูลความฝันลงไป
ให้หัวใจเปล่งประกาย
การ์ดโดริคาวะ
สแกน ว้าว
ว้าว ว้าว
ว้าว
และครั้งนี้ก็คือ
นักฟุตบอลงั้นเหรอ
แต่ว่าเป็นแบบนี้ทุกทีเลยนะ
โอ้ยแล้วจะทำยังไงต่อล่ะเนี่ยคราวเนี้ย
เคนเดี๋ยวยูเมเคนจิจะช่วยเองนะเคน เคนเคน
กาโดริคาวะสแกน
ไอเทมช่วยเหลือวันนี้ you can do it เคน
อ๋อ
นี่คือของใช้ที่ใช้ในงานปาร์ตี้นี่นะ
พลูน้อยงั้นเหรอ
มันช่วยได้จริงๆนะเคน
นั่นสินะฉันจะใช้มันเองนะ
โอ้ยก่อนอื่นมาเสริมความระยิบระยับกันก่อนดีกว่า เอาละไปหาฮิเมะสเปจิกันเลย
งั้นวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน
ไว้ค่อยมาต่อพรุ่งนี้นะตุ้ม
ฉันว่าฉันคง
ฮะ
เอ๊ะ เฮ้ย นี่ มาเตะบาลกันเถอะ
มาเป็นเพื่อนเตะบอลกันมะ
คือว่า
พวกเธอคือ
พวกเราก็คือ
ที่บังเอิญผ่านมาแถวนี้
ใช่แล้วเคนใช่ใช่ใช่แล้ว
อะไรเนี่ย
ไปกันเถอะ
ได้เลย
เตะลูกดอง
ลูกดิบไซโคงนั่นปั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 น
มันดูเหมือนว่า
รอเดี๋ยวก่อนตุ้ง ฮิเมสเปจิ
ท่าจักรยานอวกาศ
ไซคิก
ท่าสกอร์เปียน
เข้าใจแล้ว เสียงนี้กับความเร็วในจังหวะที่เร่าร้อนแบบนี้ ไทโกจิแบบนี้สินะตุ้งตุ้ง ไอ้จังหวะแห่งพลังมาแล้ว เฮ้ยนี่สินะนี่แหละนี่แหละแบบนี้ล่ะ
ฮิเมสเปจิสุดยอด
ใช่แล้วนี่แหละจังหวะของกลองละต้องใช้ทั้งร่างกายและจิตวิญญาณที่สัมพันธ์กันแล้วเอามันออกมาให้เป็นจังหวะของหัวใจยังไงล่ะ ตุ้งนี่ละ นี่ ตอนนี้ละแคน
เยี่ยมไปเลย
สุดยอด
นี่เสียงพวกนี้ทำไมฮึกเหิมหนักขึ้นไปอีก
ฮิเมสเปจิสุดยอดไปเลยเยี่ยมยอดมากเลย
เย้ เย้
บราโว
โอ้เก่งมากเลย
โอ้ยจังหวะมันสุดๆเลย
สุดๆ
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
ผู้คนในเมโลดี้แลนด์ชื่นชมฝีมือการตีกลองของฮิเมสเปจิกันใหญ่เลยตุ้ง
สุดยอดไปเลยฮิเมสเปจิ
ขอบคุณนะแต่ว่ามันไม่ใช่พลังของฉันคนเดียวหรอก ขอบคุณนะคะคุณนักฟุตบอลที่บังเอิญผ่านมา
ไม่ต้องหรอกนะ บอลก็คือเพื่อนเรากลองก็คือเพื่อนของเรานะ
นี่มาเล่นบอลกันเถอะเล่นกลองกัน
ขอตัวก่อนนะ
ขอรางวัลด้วยนะเคน
ได้เลย
ขนมไดฟูกูลูกกลมๆเหมือนลูกบอลลายลาเคน
ถ้าทางฮิเมสเปจิคงไม่เป็นไรแล้วสินะ
งั้นวงของเราก็มีมือกลองแล้วนะสิจริงไหม
กลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วเหรอจิ
โคจิบาจินี่มัน
ฉันคิดว่าทุกคนคงจะซ้อมกันมาเหนื่อยแล้วก็คงจะหิวก็เลยทำอาหารรอไว้เยอะแยะไปหมดเลยละจิมากินได้เลยจิ
เพื่อฉันเหรอเนี่ย
ใช่แล้วละจิ
ขอบใจนะโคจิปาจิ
จู่ๆเขาก็มาขอยืมใช้ครัวเนี่ยพ่อก็ตกใจอยู่เหมือนกันนั่นแหละนะ
ลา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  ทุกคนกลับมาแล้วเหรอครับ มาเมจิ
ไม่จริงอ่ะ
<laughs> เขามาขอร้องให้พ่อช่วยจูนเสียงของเขาให้ใหม่นะเล่นเอาเกือบแย่เหมือนกันเลยทีเดียวนะแต่สุดท้ายก็สำเร็จจนได้
ทำไมงั้นเหรอคะ
ก็เพราะว่า
ヒメスペッチドラムの練習頑張ってください。
เพื่อจะได้เอาไว้ให้กำลังใจฮิเมสเปจิยังไงล่ะครับ
มาเมจิ
ฉัน ขอโทษนะครับ คือเสียงผมยังไม่ดีงั้นเหรอครับ เปล่า ฉันแค่ดีใจ
เอาละจบลงด้วยดีแล้วสินะ ทุกคนรีบมาทานอาหารที่คุจิปจิตั้งใจทำก่อนที่มันจะเย็นซะก่อนดีไหมล่ะ
ค่ะ แล้วทำไมถึงมีแต่เกี๊ยวซ่าเนี่ย
ก็จะได้กินเกี๊ยวซ่าแบบไม่อั้นยังไงล่ะจิ
ดีจังเลย ลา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 เกี๊ยวซ่า ลาลาลาเกี๊ยวซ่า